มื้อนี้หันอยากกินตำมักม่วงตำมักฮุ้งตำอีหยังไปแหละตำแตงแต่ก็บ่มีหยังจักอย่างมาเหลียวเห็นหั้นนะมีแต่มีอินโดอยู่ในอันตู้ ปกติตอกก็จะซื้อมาม่าของไทยไว้ในตู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าผู้ดีมันหมดแล้วละลืม และมื้อนี้ก็คือได้ตำมีแต่เช้าเลยอื่นเลยเนาะตอกก็เอาผักบ้งแล้วก็ผักกะหล่ำปีนี่แหละมาซอยมาตัดเนาะผักกะหล่ำปีตอกก็ใส่ไปบ่หลายดอกใส่ไปน้อยนึงเพราะว่าตอกหั่นตำแต่ถุงเดียวแบบว่าผักกะหล่ำปีนี่เวลาเฮาแบบลวกแล้วก็ตำใส่กับตำมีนี่แซ่บๆมันจะหวานแล้วก็เอ็นดูมีดอีกเนาะมีดก็บ่เข้าบ่แม่นบ่เข้าดอกไส้กรอกหาก็เอามาออกมาจากซองฟรีซแบบว่ามันก็แข็งน้ำก้อนนั่นแหละเนาะก็เลยได้ปาดเน้นแบบนี้จนแบบว่าเจ็บมือหมดเลยหลายคนก็อยากให้ต๊อกตำข้าวเปียกเนาะแต่ต๊อกยังบ่ทันได้เฮ็ดเส้นข้าวเปียกซ้ำแล้วก็ยังอยากให้ตำมันเส้นนั่นเฝออหยังหั้นแหละต๊อกก็บ่มีเส้นเฝอแล้วเนาะเส้นเฝอที่แบบเฮ็ดกินเฝออหยังตอนสุดก่อนก็หมดเรียบร้อยบ่มีหยังเหลือเลยและสิ่งหนึ่งที่ต๊อกบ่ค่อยมักเนาะก็คือการใส่หมักเลนใหญ่ในการตำนี่แหละแต่ว่ามื้อนี้หั้นนะบ่มีหมักเลนน้อยแต่ในเมื่อความอยากเนาะก็หยุดกั้นบ่ได้ก็ต้องได้ใส่ไปนั่นแหละบัดนี้ต๊อกก็เอาผักกะหล่ำปีแล้วก็ผักบงเนาะมาล้างน้ำล้างให้จนแบบสะอาดดีต๊อกเองก็บ่ฮู้กันได้มันจะเป็นแบบซวงๆแบบอยากอันนี้ก็อยากแท้อยากว่าแล้วต้องได้กินตอนนี้เดี๋ยวนี้หั้นนะเพราะว่าทุกคนเป็นคือต๊อกบ่เนาะต๊อกจะมีโดนๆโดนๆเป็นเทื่อนึงบัดนี้ต๊อกเอาใส่กรอกแล้วก็มีเนาะมีที่ต๊อกใส่ก็คือมีอินโดนี่แหละทุกคนเป็นมีโกแรงต้องหั่นใส่มีลงไปต้มก่อนหน่อยนึงแล้วจังใส่ผักไปตามหลังเนาะระหว่างนี้ก็รอท่าแบบว่าน้ำฟดอีกรอบนึงต๊อกก็จะมาตำเครื่องที่ต๊อกจะตำก็ใส่มักเผ็ดลงไปเนาะประมาณสองหมากนี่แหละก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่รสดีหลายคนก็จะว่าต๊อกแปลกเนาะเวลาตำอีหยังก็จะมักใส่แต่รสดีบ่เห็นใส่แป้งนอกแป้งนัวก็คือแบบว่าอยู่บ้านต๊อกหั้นน่ะบ่กินแป้งนัวก็เลยได้ใส่ผงปรุงรสไปแทนเนาะเพื่อให้มันนัวแซ่บหลายหั้นแหละแล้วต๊อกหั่นก็จะใส่อันกะปิไปแด่หน่อยนึงเนาะแล้วก็ตำๆจนมันได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่มักเลนใหญ่ลงไปใส่มักเลนใหญ่แล้วก็ตำๆเนาะคนเลคนเลให้มันเข้ากันอีกเทื่อนึงแล้วหลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาไปเนาะใส่พอประมาณใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หลายก็นัวหลายคันใส่หลายก็นี่ก็คือเค็มเลยเนาะส่วนว่าเครื่องปรุงอีหยังต่างๆของมีโกแรงนี่นะต๊อกก็ใส่ทุกอย่างลงไปนำเลยทำอิฐก็คิดว่ามันต้องกินบ่ได้แหละรสชาติมันต้องเพี้ยนแหละเนาะเพราะว่ามีโกแรงมันก็จะมีรสชาติเฉพาะของมันค่ะแต่ว่าเอาแท้ๆก็บ่ได้มีหยังแตกต่างเลยเนาะก็แซ่บคือกันแล้วก็ใส่มะนาวลงไปเนาะมะนาวนี่ก็ใส่ไปหนึ่งหน่วยเลยก็ตำๆคนๆแล้วก็คนเละคนเละให้เข้ากันบาดนี้ก็มาเบิ่งมีที่ต๊อกต้มไว้เนาะก็ฟดแบบนี้ต๊อกก็จะปิดไฟเลยแล้วก็ตักขึ้นมาตักขึ้นมานี่มานอกน้ำเย็นพร้อมเพราะว่าตอนที่เฮาตำเนาะสีสันมันก็ยังสวยงามแล้วก็บ่ฮ้อนหลายต๊อกก็คือจะต้มมีอีกถุงนึงเนาะเพื่อว่าจะเฮ็ดให้ไอ้ตอนนี้กิน
ก่อน แบบ บ่ เนาะ แล้ว แล้วก็
ทอดไข่ไปหนึ่งหน่วยให้เราเนาะเพราะว่าเรายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าคือกันระหว่างที่ทอดไข่เนาะต๊อกก็จะมาตำมีเพื่อว่าบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเฮ็ดทุกอย่างไวๆบาดเดียวเลยต๊อกก็เอาเส้นมีเอาผักเอาอิหยังเนี่ยลงไปในครกเนาะแล้วก็คนๆคนเลคนเลนี่แหละคนให้เข้ากันตำให้เข้ากันหน้าตาของตำมีต๊อกก็จะประมาณนี้เลยทุกคนน่ากินอยู่บ่ระหว่างนี้ก็คือจะมาเอาเครื่องปรุงอีหยังต่างๆของมีโกแรงเนาะของไอ้ตอนนี้นี่นะมาใส่จานแบบนี้แล้วก็ใส่มีที่ลวกไว้บางกี้เนาะใส่ลงไปแล้วก็
ได้แบบ
คนๆให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ใส่เครื่องปรุงสุดท้ายเนาะมันจะเป็นถั่วขั่วหอมขั่วอีหยังแหละก็หอมๆแซ่บอยู่นี่ก็มาเบิ่งไข่ที่ตอกทอดเนาะจะเป็นไข่ดาวแบบนี้ทอดจนทั้งก้นมันแหมๆกรอบๆเนาะแล้วก็ตักขึ้นมาใส่กับอันมีโกเร็งก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แหละส่วนตำมีตอกกะหน้าตาแบบนี้เลยเวลาอยู่ต่างแดนอยู่ไกลบ้านได้กินเมนูนี้ก็คือแบบดีใจเนาะแซ่บแฮงแบบเอาอีหยังมาแลกค่ะบ่อยากแลกแล้วได้แบบนี้มื้อนี้ตอกก็ได้ต้มไข่อีกสองหน่วยเนาะตอกหันจะเฮ็ดแบบถาดมันคิดว่าน้อยๆเนาะแต่ว่าใส่ผักใส่หยังไปก็คือเต็มถาดเลยบ่ฮู้ว่าไอ้ตอนนี้จะกินน้ำบ่หรืออีหยังบ่ก็เป็นตามที่ตอกคิดไว้เนาะไอ้ตอนนี้ถามแล้วถามอีกเอามีมาแต่ไสตำมีอีหยังเพราะว่าอยู่ตู้หันมันบ่มีมาม่าของไทยแล้วเนาะปกติตอกก็ตำเป็นของมาม่าต้มยำของไทยแล้วเราก็กินไปเบิ่งตอกไปเนาะมันแซ่บบ่ตอกถามแล้วถามอีกตอกว่าที่ถามอีหยังหลายก็ซิมเบิ่งแล้วไอ้ตอนนี้ก็ยังว่าว่ามีของอันไทยกับมีของอินโดนะมันต่างกันได้เส้นอีหยังมันก็ต่างกันได้ตำออกมามันจะแซ่บอยู่ว่าอีหยังแหละแล้วไอ้ตอนนี้หันติดกินแบบมีของไทยมาม่าเนาะตอกเคยแบบว่าเฮ็ดแบบใดให้เรากินแล้วก็จะจื้อแต่แบบนั้นแล้วใดๆก็คืออดใจบ่ไหวเนาะมากินตำมีน้ำตอกต่อ
แล้ว ปัด เวลา เอา เพราะว่า แล้ว
Makan dulu.
สุดท้ายก็อดใจบ่ไหวเนาะตำมีกินตำมีอีหยังต่างๆยั่วใจไอ้ตอนนี้ให้ไอ้ตอนนี้มาลองกินเนาะไอ้ตอนนี้ว่าเออก็แซ่บอยู่ได้บางเทื่อก็เป็นตลกตลกไอ้ตอนนี้เวลาเราเว้าอีหยังต่างๆเมนูมื้อนี้ก็คือตอกหั้นนะกินหลายหลายกินหลายก็ไอ้ตอนนี้นี่แหละผักอีหยังเอ้ยอีหยังต่างๆเนาะบ่กินแต่หมากเล่นนั่นแหละอันอื่นนี่กินหมดบ่ว่าจะเป็นหมากเล่นน้อยหรือว่าหมากเล่นใหญ่ตอกก็บ่กินเนาะบ่มักกินบ่ฮู้คือกันว่าเป็นอีหยังแต่ก็หมากเล่นนี่กินลงไปบ่ได้อีหลีแต่ถ้าว่าใส่ตำนี่ใส่ต้องใส่ทุกเทื่อนะบ่ใส่บ่ได้มันคือขาดอีหยังไปนี่ตอกก็เลยมากินโซทุกคนหน่อยนึงเนาะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะอยากเห็นตอกกินก็ได้เพราะว่าแต่ละเทื่อเฮ็ดกินแต่งกินหยังบ่ค่อยจะเห็นทายตอกกินเนาะมื้อนี้ก็ตั้งใจถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะก็กินอยู่เวลากินยามอาหารที่มักก็กินได้หลายเนาะแต่ส่วนหลายก็เป็นคนที่บ่ค่อยกินหลายอยู่แล้วแล้วใดๆก็คือตำมีกับไข่ต้มก็คือเข้ากันเข้ากันแบบแซ่บแล้วก็อยู่ท้องอีกปกติหันตอกจะกินแต่กับตำหมักฮงเนาะแต่ว่ามื้อนี้หันต้มมากินกับตำมี
สิแหละ อืม คลิป ตั้ง ยาม เมนู
มื้อนี้ก็คือแบบแซ่บเลียถาดเลยแหละเวลาที่ตอกกินก็คือประมาณเก้าโมงปลายแบบนี้เนาะพอปูกับอาก็คือไปเวียกอีหยังแล้วเนาะก็เลยได้กินกับแต่ไอตอนนี้สองคนใดๆก็คือตอบก่อนเนาะเผื่อว่ามีคนถามหาพ่อปูกับอาจะได้เบิ่งคลิปแล้วเข้าใจเนาะเดี๋ยวสิว่าตอกหันบ่แต่งกินให้ปูกับอาบ่แต่งเพื่อสินะก็บางเทื่อก็อ่านคอมเมนต์แบบนั้นก็ค่อนข้างลำบากจิตใจหน่อยนึงเนาะก็คือแบบนี้แหละพวกเพิ่นไปเวียกแล้วเนาะก็บ่ได้แต่งเพื่อหรือว่าเพิ่นเพิ่นคาเวียกบ่อนอื่นบ่ได้มากินข้าวนำก็บ่ได้แต่งเพื่อว่าถ้ามื้อใดตอกบ่ได้แต่งกินเนาะก็จะต่างคนต่างกินอยู่นอกกินอยู่ฮ้านแล้วแต่เนาะอยากกินแบบเมนูใดก็ไปเลือกกินเอามื้อนี้ตอกก็จะพาเจนนิเฟอร์ไปโรงเรียนอีกแล้วเนาะเรียนก็บ่โดนทุกคนหนึ่งชั่วโมงนี่แหละก็นั่งเฝ้าอยู่โรงเรียนแล้วไอ้ตอนนี้ก็ไปนำคือกันเนาะเมื่อก่อนหั้นนะไอ้ตอนนี้หั้นก่อนที่ว่าจะตกลงกันให้เจนนิเฟอร์ไปเรียนนะไอ้ตอนนี้จะบอกตอกเลยว่าบ่สามารถไปส่งให้ได้ทุกมื้อเด้อเพราะว่าเราก็คาเวียกมีเวียกของเราอีหยังต่างๆเนาะต๊อกก็คิดหนักได้ตอนนั้นนะ
ตอก แบบว่า แล้ว
พอลาวหันมาลาวหันกับคนมีเวียกเนาะค่ะเวียกสั้นซี่ต้องไปพบลูกค้าต้องอีหยังต่างๆ ตอกว่าต๊อกก็มีเวียกคือกัน แต่ว่าต๊อกก็ไปส่งลูก แล้วต๊อกเองก็บ่ได้บังคับเนาะว่าต้องไปส่งให้ต๊อกนะต๊อกไปเองก็ได้เพราะมันก็อยู่ใกล้บ้านบ่ได้ไกล แต่ว่าเว้าไปเว้ามาเนาะสุดท้ายตอนนี้ก็คือไปส่งเจนนิเฟอร์ทุกครั้งเนาะแล้วก็นอกจากว่าเราไปต่างเมืองต่างแขวงเราจะบ่ได้ไปส่งนะแบบนั้นซื่อๆเนาะแต่ถ้าเราอยู่หันเราจะเลือกแบบไปส่งเจนนิเฟอร์ ทุกคนงงคือต๊อกบ่ว่าจะล้มกันแล้วก็เว้าเพื่ออีหยังจะไปส่งก็คือไปส่งบ่ไปส่งแล้วก็แล้วอย่างประมาณนี้แหละแต่ถ้าถามว่าตอนนี้ตอนนี้หันเวียกหลายบ่ก็ค่อนข้างเวียกหลายเนาะเห็นเราขับรถเราก็ยังลมโทรศัพท์โทรศัพท์นี่เกือบแบบบ่ให้ว่างเลยเนาะแบบว่าคนโทรหาตลอดว่างผู้นึงโทรหาอีกผู้นึงผู้นึงโทรมาบึดนึงโทรหาผู้นั้นผู้นี้เนาะตลอดเลยลูกค้าก็แต่ก็ถือว่าดีหลายเนาะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็โอเคอยู่มื้อนี้เจนนิเฟอร์มาเฮียนก็ค่อนข้างวุ่นวายเนาะแบบว่าคนหลายแน่แบบว่าเด็กน้อยบางคนก็แบบแล่นไปแล่นมาตลอดเนาะบ่อยู่บ่อนเก่าหั้นนะเจนนิเฟอร์ก็แล่นตามอีกดื้อนำกันเลยบัดแล้วแบบบ่ฟังเสาครูเลย แล้วก็ออกมาจากโรงเรียนเจนนิเฟอร์เนาะไอ้ตอนนี้ก็จะพาไปกินน้ำแข็งใสน้ำแข็งใสอยู่ประเทศอินโดนีเซียก็มีความคล้ายบ้านเฮาอยู่เดี๋ยวต๊อกจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะฮ้านหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละเป็นฮ้านที่อยู่ใกล้บ้านที่กันเนาะมักมากินตลอดสำหรับน้ำแข็งใสอยู่ประเทศอินโดนีเซียเนาะก็เจ้าก็จะใส่เนื้อมะพร้าวแล้วก็ใส่มักแตงเนาะมักแตงธรรมดาทั่วไปหรือว่าบางครั้งก็เจ้าก็จะใส่หมากแคนตาลูปเนาะแล้วก็มีข้าวจี่พร้อมแล้วก็มีอะโวคาโดเนาะถ้าจะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วก็มักตาวพร้อม แล้วก็จะตักน้ำก้อนใส่ตักน้ำก้อนใส่แล้วก็จะมาใส่นมข้นหวานเฮาบอกได้เนาะว่าเฮาจะใส่นมข้นหวานแบบเป็นรสช็อกโกแลตหรือว่ารสนมเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำน้ำแดงหรือว่าซีรุปอีหยังประมาณนี้แหละต๊อกลืมบอกไปเนาะยังมีเฉาก๊วยพร้อมแล้วก็บอกเลยเมนูนี้ไผมาอินโดนีเซียลองกินเบิ่งเด้อแซ่บแฮงแซ่บแบบมันหวานเนาะคันหวานเกินไปก็เติมน้ำใส่เองได้เลย แบบว่าช่วงนี้อากาศก็ร้อนร้อนเนาะต้องหาอหย่างเย็นๆมากินดับร้อน และไอ้ตอนนี้ก็ยังบ่พลาดอีกบักโซกัวเนาะก็จะเป็นแบบลูกชิ้นเป็นแกงลูกชิ้นเจนนิเฟอร์น้อยก็คืออยากกินอหย่างก็เลือกซี่ๆเอาเนาะว่ากินนั่นกินนี่นะแล้วใดๆก็คือคายออกมาเนาะคายหมักเต่าออกมาแล้วบอกให้ต๊อกกินต่อ <laughs> คิดมาแล้วก็คือตลกตลกเจนนิเฟอร์ได้เดี๋ยวนี้นะฮู้เว้าหลายคำแล้วก็เว้าตลอดเว้าบ่หยุดเลยคือแบบน้ำหวานบางกี้ต๊อกกินบ่หมดเนาะต๊อกเลยให้ตอนนี้กินซ้ำให้ก็คือไอ้ตอนนี้หันนะซ้ำทุกอย่างได้เสมอ แล้วล่าสุดก็คือหยอกพนักงานอยู่ห้างแล้วก็หัวสะอิกสะอ้อยเลย